สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าเรื่องย่อนิยายจีนค่ะ ที่แปลเป็นไทยไปแล้วดุจดวงดาวเกียรติยศค่ะ หรือว่า Youaremygroly นะคะ ที่นำแสดงโดยหยางหยางแล้วก็ตี้ลี่เร่อปาค่ะ เข้าใจว่าทุกคนกำลังรอชมกันอยู่ เรื่องนี้ปิดกล้องแล้วนะคะ รอเวลา on air เท่านั้น เรื่องราวของเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นของเฉียวจริงๆและหยูถู เพื่อนสมัยเรียนค่ะ ซึ่งครั้งหนึ่งเฉียวจริงๆเคยสารภาพรักกับนักเรียนดีเด่นของโรงเรียนอย่างหยูถูด้วย แล้วเธอก็โดนปฏิเสธ จากนั้นมานะคะหลังจากจบการศึกษาทั้งคู่ก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยค่ะ ต้องพูดว่าเฉียวจริงๆไม่ได้เจอหยูถูอีกเลย ได้รู้เพียงข่าวๆว่าเขามีแฟนและเป็นวิศวกรในองค์การยานอวกาศจากกลุ่มเพื่อนๆสมัยเรียนเท่านั้น เก่งแค่ไหนคะ จบชิงหวาเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังของประเทศจีน ส่วนหยูถูเองค่ะกลับเจอเฉียวจริงๆบนถนนหนทางทุกที่และสื่อต่างๆ เพราะตอนนี้เธอกลายเป็นดาราชื่อดังไปแล้วค่ะ การกลับมาเจอกันระหว่างเขาสองคนเป็นเรื่องของพรหมลิขิตจริงๆค่ะ เฉียวจริงๆ เธอโดนแฟนใหม่ของแฟนเก่าเอาคลิปที่เธอเล่นเกมแบบห่วยๆไปโพสต์ค่ะทำเอาแฟนคลับนะคะมี feedback ที่ไม่ดีกลับมา อีกทั้งเธอยังเป็นพรีเซนเตอร์ของเกมนั้นด้วยสิคะ เพราะฉะนั้นเพื่อสร้างภาพพจน์ที่ดีให้กับตัวเธอเอง เธอก็เลยตัดสินใจที่จะฝึกเล่นเกมนั้นให้ดีกว่าเดิมค่ะ เพื่อลงแข่งขันในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เฉียวจริงๆสร้าง account ใหม่เข้าไปลงเล่นเกมนะคะ อยู่ๆก็มีคนเชิญเธอเข้าไปรวมกลุ่มเล่นเกมด้วย และที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ คนที่เชิญเธอก็คือหยูถูค่ะ เป็นเพราะพระเอกของเรากดผิด account ค่ะ แต่เมื่อกดแล้วก็ต้องปล่อยเลยตามเลยไป เฉียวจริงๆทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจ เมื่อได้เจอผู้ชายที่ครั้งหนึ่งเธอเคยชอบที่นี่ ถึงจะแค่ในเกมก็เถอะ ความที่เฉียวจริงๆเล่นไม่เป็นนะคะ ถึงมีคนมาฝึกให้ที่บ้านเธอก็ยังไม่เก่งพอ แต่การได้เข้ามารวมกลุ่มในนี้ เธอได้เรียนรู้การเล่นและเทคนิคจากพวกเขา จนเธอค่อยๆพัฒนามากขึ้น เธอบอกตามจริงถึงจุดประสงค์ของการเข้ามาเล่นค่ะหยูถูก็ยังเป็นคนที่เย็นชา พูดน้อยเหมือนเดิม เธอได้เปิดไมค์คุยกับพวกเขา พวกเขาแปลกใจที่รู้ว่าเธอเป็นผู้หญิง คงจะแปลกใจกว่านี้ถ้ารู้ว่าเธอคือนางเอกชื่อดังแห่งยุคด้วย เฉียวจริงๆค่ะ ไปแอบถามเรื่องหยูถูจากเพื่อนสนิทสมัยเรียน จนรู้ว่าตอนนี้เขาเลิกกับแฟนเก่าไปแล้วหยูถูไม่ค่อยส่งข่าวให้เพื่อนๆเท่าไหร่นัก เฉียวจริงๆรู้ว่าทางองค์กรของหยูถูได้ผลิตสินค้า เครื่องฟอกอากาศออกมา มีเพื่อนเก่าสมัยเรียนค่ะได้ซื้อไปใช้ และเมื่อมีปัญหาก็เรียกหยูถูมาช่วยแก้ไขให้ วันหนึ่ง เฉียวจริงๆตัดสินใจที่จะให้หยูถูมาสอนเธอเล่นเกมที่บ้าน เพราะเขาเล่นเก่งมากอย่างกับมืออาชีพ แต่จะหาวิธีหลอกเขามาได้ยังไง เธอใช้เรื่องเครื่องฟอกอากาศมาล่อหลอกจนหยูถูหลงกลมาที่บ้านของเธอค่ะ เฉียวจิงจิงดีใจที่แผนของเธอสำเร็จ การพบกันครั้งนี้ทำให้หยีทูรู้สึกแปลกๆ ที่ได้เจอกับเฉียวจิงจิง ที่วันนี้เธอสวยและสวยกว่าเมื่อก่อนที่ว่าสวยแล้ว เฉียวจิงจิงบอกกับหยีถูตามตรงว่า เธอต้องเข้าร่วมการแข่งขันในอีก1 เดือนข้างหน้า เธออยากจะให้เขามาสอนเธอที่บ้าน และไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะทำให้หยีถูตอบตกลงเฉียวจริงๆไป และนับแต่นั้นมาหยีถูก็มาที่บ้านของเฉียวจริงๆทุกวันค่ะ เพื่อสอนเธอเล่นเกม และด้วยความเก่งกาจของหยีถูที่มีวิธีสอนอันล้ำลึกค่ะทำให้ฝีมือของเฉียวจริงๆพัฒนาไปมากกว่าเดิม รวมถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาที่ค่อยๆสนิทกันมากขึ้น และครั้งนี้หยีถูถึงได้รู้ว่าเฉียวจริงๆเป็นผู้หญิงที่ร่าเริงแจ่มใส แอบเจ้าเล่ห์เสียด้วยซ้ำค่ะ ช่วงเวลาที่พวกเขาได้อยู่ด้วยกันเป็นช่วงที่จริงๆพักร้อนจากการทำงานมาทั้งปี ส่วนหยีถูเองนะคะก็เป็นช่วงที่เขาคิดจะเปลี่ยนงาน เพื่อไปหางานที่ได้เงินเดือนดีกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าอยากจะช่วยเหลือทางบ้าน ด้วยความสามารถของเขานะคะที่เรียนควบปริญญา2ใบ ทั้งเศรษฐศาสตร์และวิศวกร แต่เขาเลือกมาทำงานที่เขารัก วิศวกรยานอวกาศ ที่เงินเดือนน้อยกว่ากันมาก เฉียวจริงๆค่อยๆต่อยอดความที่เคยชอบหยีถูเป็นชอบจริงๆอีกครั้ง ที่เมื่อ10 ปีก่อนนะคะ เธอเคยส่งข้อความไปหาเขาหลายต่อหลายครั้ง แต่หยีถูก็ตอบมาแค่สั้นๆ และไม่ตอบอีกเลย เธอถึงได้เลิกราที่จะตามตื้อต่อไป จากนั้นเธอก็ได้เข้ามาสู่วงการบันเทิงและโด่งดังอย่างทุกวันนี้ ในช่วงระยะเวลาที่เฉียวจริงๆกับหยีถูได้ใกล้ชิดกัน ได้เรียนรู้นิสัยกันและกันหยีถูพบว่าเขาสามารถเล่าเรื่องส่วนตัวของเขาให้เฉียวจริงๆฟังได้อย่างง่ายๆ ทั้งที่เขาไม่ได้เล่าให้เพื่อนหรืออาจารย์ฟังเลย และเธอก็ให้คำแนะนำเรื่องงานในมุมมองของเธอแก่เขา แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขาต้องขาดการติดต่อกันค่ะ วันนั้นเป็นวันที่หยีถูกับเฉียวจริงๆไปทานข้าวด้วยกัน และบังเอิญเจออาจารย์ของหยีถูเข้า อาจารย์ตำหนิหยีถูที่คิดจะลาออกจากการเป็นวิศวะ โดยไม่รู้ว่าหยีถูมีปัญหาอะไร เฉียวจริงๆทนไม่ได้ เธอตอบเรื่องนี้แทนหยีถูค่ะ ทำให้เขาโกรธและว่าเฉียวจริงๆ กลายเป็นเรื่องที่ทำให้ทั้งคู่โกรธกัน และเป็นจังหวะที่ทางองค์กรยานอวกาศเรียกตัวหยีถูกลับไปด่วน ทำให้ไม่ได้กลับมาเจอเฉียวจริงๆด้วยตัวเอง ได้แต่ส่งข้อความขอโทษไปให้เธอ จากวันนั้นหยีถูก็ยังส่งข้อความมาอีกหลายข้อความ แต่เฉียวจริงๆก็ยังไม่คิดที่จะตอบกลับไปค่ะ กว่า10วันที่หยีถูไปทำงานนอกเมือง เขาคิดและคิดถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อเฉียวจริงๆ อย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อน วันหนึ่งเฉียวจริงๆได้รับคำเชิญจากหยีถูให้เล่นเกมกับกลุ่มของเขานะคะ แต่เฉียวจริงๆลังเล จนคนอื่นในกลุ่มส่งคำเชิญมาให้เธออีกครั้ง ด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้เธอตอบรับและเล่นเกมไปอย่างเงียบๆ ไม่พูดคุยเหมือนแต่ก่อน
หลังจากที่เล่นเกมจบ ผู้ช่วยของเฉียวจิงจิงถึงได้บอกว่า
หยีถูมารออยู่ เขากลับมาขอโทษเฉียวจริงๆด้วยตัวเองค่ะ แล้วทั้งคู่นะคะก็กลับมาคืนดีกันค่ะ กลับไปสู่สภาพปกติเหมือนเดิมที่หวีถูมาสอนเธอเล่นเกม พาเขาไปเล่นเกมกับทีมอื่นๆ เฉียวจริงๆมารู้ว่าเพราะเพื่อที่จะสอนเธอนะคะหวีถูได้แอบไปศึกษาและเลียนแบบวิธีเล่นของคนที่เธอต้องแข่งด้วย และนำมาซ้อมให้กับเธอค่ะ การกลับมาคราวนี้แน่นอนว่าความรู้สึกที่หวีถูมีต่อเฉียวจริงๆ ได้เปลี่ยนไปแล้ว แต่แค่ยังไม่ได้พูดออกมา มันกลายเป็นความรู้ใจของกันและกันแค่เพียงมองตากันเท่านั้นค่ะ จนกระทั่งถึงวันแข่งขัน
เฉียวจิงจิงเลือกหยูถูขึ้นไปช่วยเธอแข่งบนเวที
นี่เป็นการปรากฏตัวคู่ครั้งแรกของพวกเขาค่ะทำให้กลายเป็นกระแสค้นหาว่าหยีถูเป็นใคร ด้วยหน้าตาและบุคลิกของเขาแถมเป็นวิศวกรยานอวกาศอีก หลังการแข่งขันด้วยฝีมือของหยีถูและเฉียวจริงๆ ก็ทำให้พวกเขาชนะ เฉียวจริงๆลบคำสบประมาทได้แล้ว แต่ ในคืนนั้นเมื่อหยีถูขอแยกตัวกลับ เฉียวจริงๆ ตัดสินใจวิ่งไปสารภาพรักกับเขาอีกครั้ง และเป็นอีกครั้งที่เธอถูกหยีถูปฏิเสธ แต่สำหรับวันนี้คำตอบก็คือพวกเขาไม่เหมาะสมกัน เฉียวจริงๆหันหลังกลับ และจากนั้นพวกเขาสองคนก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยค่ะ ค่ะนี่ก็คือเรื่องย่อนะคะ นิยายดุจดวงดาวเกียรติยศ ซึ่งจะไม่เหมือนซีรีส์แน่นอนค่ะ จะมีส่วนรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะ จะมาเล่าตอนจบของเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ